พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขออาราธนากำลังบารมี พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ บารมีพระธรรม พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาลองค์พระปฐม ถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธเจ้าในอนาคต ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ตลอดจนบารมีหลวงปู่ดูพรหมปัญโย รวมกำลังบุญกุศล บุญบารมีใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ เริ่มตั้งแต่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตาอุเบกขา หรือทัศบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีใดๆ รวมกำลัง สมาธิ ให้ข้าพเจ้าสามารถเจริญสมาธิ เจริญภาวนา เจริญปัญญา เข้าถึงธรรมอันเป็นประโยชน์ ธรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยเข้าถึงแล้วในอดีต ขอให้ข้าพเจ้าระลึกรู้ถึงธรรมนั้น ฌานนั้น ญาณนั้น วิชานั้น อภิญญานั้น ได้โดยง่ายฉับพลัน ทันใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนธรรมใดที่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเข้าถึง หากจะเป็นประโยชน์ต่อไปในภายหน้า ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงธรรมนั้น ฌานนั้น ญาณนั้น วิชานั้น อภิญญานั้น ได้โดยง่ายฉับพลันทันใจ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำเร็จเป็นจริง ปาฏิหาริย์ สำเร็จเป็นจริง ปาฏิหาริย์ สำเร็จเป็นจริง ปาฏิหาริย์ ด้วยอิมัง สัจจวาจัง อธิษฐามิ พุทธัง อธิษฐามิ ธัมมัง อธิษฐามิ สังฆัง อธิษฐามิ